ผมอยากเตือนตัวเองไว้กับอาหารครับ
นี่โอ้โห เป็น character ที่
ลึกลับ
ลึกลับแล้วก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยสร้าง
ใช่ครับ
conflict ให้กับเนื้อเรื่องนี้ด้วย
ตอนที่ขับอะไม่มีใครไว้ใจผมเลย
<laughs> ตอนถ่ายจริงอ่ะปรากฏว่าตีลังกาไปแล้วมาตรงนั้นมันมีก้อนหินอยู่พอดี
ใช่
นี่ก็เลยแบบเหมือนเก็บก้อนหินไปด้วยเก็บเข้าใส่หัวไปเลยอะไรเงี้ยสวัสดีแฟนๆชาว Today Play นะครับ
สวัสดีแฟนๆชาว Today Play ครับ ผมไฮครับ สวัสดีครับ ศรุญสธรครับผม รับบทเป็นเคนนะครับ
ผมบูมครับรวีวิชญ์ จิรพงษ์กานนท์ครับรับบทเป็นเฉิงต้าลู่ครับ
ผมชะเอมครับ อลงกรณ์ ชาวนาปรีชารับบทเป็นพายุครับ
ครับ พวกเราสามคนครับ เป็นตัวแทนมาจากซีรีส์เรื่องตรวนธรณีครับ จากชื่อเรื่องครับ มันมันสามารถเล่าได้จากชื่อเรื่องเลย ซีรีส์ตรวนธรณี ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบถูกตรวนกันไว้ ถูกความสัมพันธ์แบบเอ่อถูกผูกมัดอะไรกันไว้ครับผม ถ้า character ของบูมอะครับ เขาจะเป็นรับบทเป็นเฉิงต้าลู่ใช่ไหมครับ เขาจะมี character ที่แบบว่าเคร่งขรึม นิ่งๆ พูดน้อย เป็นเขาเรียกว่านักธุรกิจลูกครึ่งครับผม เขาจะแบบมีความเนียบในตัวเองสูงมาก ก็
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็น character ที่
ลึกลับ
ลึกลับ แล้วก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยสร้าง
ใช่ครับ
conflict ให้กับเนื้อเรื่องนี้ด้วยครับ
ใช่ครับถ้าในส่วนของพายุใช่ไหมฮะในส่วนของพายุเนี่ยพายุก็จะเป็นคนที่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีระเบียบอยู่แล้วครับแล้วเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างวางแผนขี้สังเกตแล้วก็จะเรียกว่าอะไรอะจอมบงการก็ผมว่าใช้ได้เลยนะเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนประมาณว่าแบบเขาจะคอยดูแลคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลา
อืม
ถ้าผมก็สำหรับตัว character เคนเพราะว่าตอนที่เราดูตอน
อืม
อี พี หนึ่งกับ อี พี ช่วงต้น อี พี หนึ่งกับตอนที่ทำ flashback ออกมาครับ เคนเนี่ยจะมีความเป็นเด็กมาก
อืม
งอแงเอาแต่ใจอะไรเงี้ยพอผ่านเรื่องแย่ๆมากลายเป็นว่าเขามีความแบบโตมากขึ้นแล้วชีวิตเขามันเหมือนกับคนที่จมดิ่งอยู่ตลอดเวลา
โห เอาตั้งแต่พอได้ได้ได้เล่นรับบทเป็นเคนนะฮะ แล้วก็รู้เนื้อเรื่องแล้วดูรู้แบบพล็อตคร่าวๆของซีรีส์เรื่องเนี้ยรู้สึกว่าโอ้โหเราต้องเจองานหนักแน่นอนต้องทำการบ้านหนักแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทหรือว่าคิวบู๊เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับแอคชั่นดราม่าครับเลยทำให้แบบว่าต้องต้องเหมือนพิสูจน์ตัวเองมากขึ้นก็เลยต้องมีการเวิร์กช็อปคิวบู๊ด้วยแล้วการถ่ายคิวบู๊ของ เอ่อตรวนธรณีเรื่องเนี้ยมันทำให้แบบต้องถ่าย long take ซะส่วนใหญ่ มันก็เลยต้องแบบมีความจำที่ต้องแบบเพิ่มขึ้นมากขึ้น ก็เลยต้อง ต้องแบบต้องเรียนคิวบูหนักต้องซ้อมหนักแล้วก็ซ้อมซ้อมด้วยกันหนักด้วยนักแสดงครับทำทำการบ้านกันหนัก
เวิร์กช็อปเยอะ ครับ อย่างอย่างของผมใช่ไหมฮะของผมเนี่ยก็คือคือมันมีผิดคิวเยอะมากเลยครับแต่ว่าที่แบบผิดคิวแบบแล้วจำได้เลยก็คือ มันจะมีตอนที่แบบเหมือนแบบ เขาอะโดนเหวี่ยงไปแล้วก็แบบเหมือนโดนถีบอะไรเงี้ย
อืม
แต่แบบเหมือนพอตอนเขาตีลังกา flip ไปอะ <laughs> แล้วทีนี้เหมือนแบบเหมือนตอนแรกมันตีลังกาไปมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะแต่
ครับ
ตอนถ่ายจริงอ่ะปรากฏว่าตีลังกาไปแล้วมาตรงนั้นมันมีก้อนหินอยู่พอดี
ใช่
นี่ก็เลยแบบเหมือนเก็บก้อนหินไปด้วยเก็บเข้าใส่หัวไปเลยอะไรเงี้ย
ถ้าถ้าก้อนหินก้อนก้อนนั้นคือคมกว่านี้นิดนึงแหลมกว่านี้ก็คือแตกไปแล้วหัว
อืมก็คือแตกเลย
โชคดีที่ว่าเป็นแบบก้อนหินแบบไม่คมมากแล้วก็คือตอนจังหวะที่เรานี่ไง
อืม
ถึงบอกไงว่าการซ้อมคิวบูมันสำคัญแล้วเราไปเรียนเนี่ยมันสำคัญเพราะว่า
อืม ใช่
วิธีการ save เวลาเราโดนเนี่ยปุ๊บเราจะรู้วิธีแบบว่ารับมือแล้วว่าต้องต้อง save ตัวเองยังไงเวลาแบบ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วซีนนี้มันก็ โหยากมากครับยากมากเพราะว่ามันไม่ได้แค่แบบบู๊กันสองคนมันบู๊กันหลายคนด้วย
ใช่ครับมันบู๊กันหลายคนครับเหมือน
ครับ แล้วก็บรรยากาศมันต้องแบบพร้อมกัน set up มันต้องพร้อมกันหมดครับ
อืม
ไม่ผมผิดคิวแทบไม่มีเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้บุก
เอาจริงๆคือคือ
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นส่วนใหญ่มันจะรู้สึกของเขาน่าจะเป็นซีนแบบขับรถ
ใช่
ใช่
มันจะมีซีนหนึ่งที่แบบเหมือนเราขับรถแบบ
character
แบบ
อืม
อ่าแต่ตอนนั้น
เฉียดกันมากๆอะไรเงี้ย
ตอนนั้น ไอตอนที่ขับอะไม่มีใครไว้ใจผมเลย เขาต้อง
มัน
<laughs>
เขาต้องเขาต้องเอาคนคนมาคนอื่นมาขับ
อืม อืม
อ่
แทนไงเพราะว่า
อืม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 
า
มันก็เราก็ไม่อยากเสี่ยงแล้วเนาะ
อืมอืม อืมอืม
ไม่ได้อยากเสี่ยงเพราะว่าเรากลัวเจ็บนะเราไม่อยากเสี่ยงกับราคารถ
แล้วด้วยการทำงานมันง่ายขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เร็วขึ้นด้วยครับเพราะว่าณสถานที่ตรงนั้นอ่ะเราไม่คุ้นชินเพราะว่าเราไม่ได้มีการซ้อมมาก่อน
ใช่ครับ อืม อืม
ไอ้นี่ไงที่ผิดคิวอะที่ผมเบรก
อันไหน
แรงๆอะ
อ๋
แล้วหัวกระแทกอะเออ
อ่า
อเอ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 อ
มันจะมีอันหนึงที่ตอนตอนตอนที่ต้องเบรกอ่ะมันมันคิแค่มันแค่เบรกเบาๆใช่ไหมแต่เราไม่รู้เพราะว่าเราเอาแต่แบบได้แต่นั่งดูคนอื่นเขาขับใช่ป่ะแล้วพอตอน
อืม อืมอืม อืมอืมหัวทิ่ม
เอาสุดท้ายมันต้องเก็บผมเห็นหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยเราเบรกแล้วผมไม่รู้ว่ามันต้องเบรกแรงแค่ไหน
ครับ อืมอืมอืม
เบรกทีหัวทิ่ม
โอ้โหคือทิ่มจริง
แบบ พี่ตากล้องหัวแบบหน้ากระแทกเข้าไปกับกล้องเลยอะผมก็โหพี่ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
อืม อืม
เปรียบกับตัวเคนนะครับในมุมมองเรื่องความรักเคนเขาจะเป็นคนที่แบบว่ารักเดียวใจเดียวครับคือทุ่มทุ่มให้กับความรักถ้าเกิดใครได้ดูอ่าซีนที่เป็น flashback นะฮะมันจะเป็นแบบว่า ค่อนข้างเอาแต่ใจนิดนึงณอดีตแต่พอใน part ปัจจุบันเนี่ยเขาเขามีความรักที่แบบว่ารักยอมแลกทุกอย่างเพราะว่าเขารักแม้แม้กระทั่งครอบครัวของอดีตแฟนก็ก็ด้วย แล้วก็ตัวเขาเองซึ่งแบบว่าไม่สนใจตัวเองเลยทุ่มเทให้กับความรักทุกกับทุกคน แต่ว่า <laughs> มันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเขาเขาแบบว่าค่อนข้างอันตรายนิดนึงกับตัวเองจะสังเกตได้ว่าทุกซีนจะแบบโดนลอบทำลายตลอด
นิยามความรักของผมก็ ผมว่าตัวพายุเนี่ยจะเหมือน เหมือนมหาสมุทรอ่ะมันแบบมันรักทุกคนจริงๆอะครับมันแบบมันไม่ได้แคร์ตัวเองเลยมันสนแต่ในมุมใน
อืม
part ของพายุอะอาจจะมีบางเรื่องที่เขาอาจจะ ผิดพลาดบ้างอาจจะรักเพื่อนในแบบผิดๆบ้างแต่ก็คือมันคือความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยที่มีให้ทั้งคนรักตัวเองทั้งครอบครัวของคนรักทั้งตัวเพื่อนทุกคนที่อยู่รอบข้างเขารักมากครับ
อืม อืม อืม
ก็สำหรับเฉิงต้าลู่ใช่ไหมฮะสำหรับเฉิงต้าลู่เนี่ยความรักเปรียบเสมือน เอ่อความรักที่มั่นคงครับ
อืม
ไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในความรักสูงมาก
อืม
และเขาก็เชื่อในตัวเองเขาเชื่อในความรักของเขา ผมอยากเตือนตัวเองไว้กับอาหารนะ
นี่โอ้โห
<laughs> ฉันเขาชอบกินน่ะ
ชอบอาหารก็คือไม่พ้นเรื่องอาหารจริงๆด้วยคือเดาแล้วแน่นอน
อืม
แต่ผมก็อยากจะแบบเขาเรียกว่า ตรวนแฟนคลับทุกคนครับให้แบบอยู่กับผมไปนานๆครับผม
อืม
อื
ครับ
ม
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
ผมก็ทาสแมวฮะอยากจะตรวนตัวเองไว้กับแมวตลอดเวลาเลยเพราะว่าผมรักแมวมาก
อืม
story มีแต่แมว
ใช่
อ่ะผมก่อน
แหมรีบเลยนะ
<laughs>
เพราะอะไรรู้ไหมมันจะเอาไปก่อน <laughs> รู้เลยรู้เลย
ผมขอก่อนผมขอก่อนไม่ได้เหรอ
พอพอพอบอกว่าผมก่อนปุ๊บรู้เลยจะเอาก่อน
แม่อ่ะคุณก่อนก็ได้
เฮ้ยเอาก่อนเลยอ่ะ
โอเคโอเคผมก็ ใช้คำว่า สุดแล้วกันครับ อย่าบอกนะ จริงป่ะ
คิดเออจริง คิดเหมือนกันเลย เออ
ก็มันสุดจริงๆอ่ะเออมันสุดจริงๆครับ
เออใช่ ครับ
ครับผม
อืม
ครับสุด
ให้ผมก่อนด้วยเหรอ
เออ
ยังนั่งคิดอยู่เลยเนี่ย
เพราะว่าโดนเอาไปแล้วเมื่อกี้ โดนเอาไปแล้ว
อย่าบอกนะว่ามึงก็คำเดียวกัน
ผมมันมีคิดอยู่สองอย่างคือสุดกับมันแต่ตอนนี้สุดไปแล้ว
อ่ะคุณก็ต้องพันแล้วแหละ
ไม่เอาเอา
อ้าวไม่เอา
เจ็บครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยเราดราม่า
เอาแล้ว
ไอ้ย
ไง
เอาแล้ว
า สำหรับสำหรับผมนี่คือปัวมากฮะเพราะว่า
ปัว
ใช่ปัวแบบเหมือนต่อจากนี้เนี่ย
อืม
ผมรับรองว่าคนที่ได้ดูเนี่ย ตื่นเต้นแน่นอนครับแล้วก็เนื้อเรื่องจะเข้มข้นมากๆครับใช่
อืม คือ เข้ากันหมดเลยนะ
ใช่ครับ
สุดเจ็บปัวนี่
อืมสุดเจ็บปัว
ครับผมสามคำ
ครับ
ให้ฉันเป็นเหมือนสายลมให้ฉันเป็นดังแสงดาวที่ส่องแสง
อ่าก็อยากจะฝากครับผมจริงๆแล้วซีรีส์ตรวนธรณีมีเพลงอยู่แล้วด้วยก็คือดวงดาวไม่เคยหายไปนะฮะเป็นเวอร์ชันของพี่บอยสมภพร้องซึ่งพี่บอยสมภพนี่เป็นเขาเรียกว่าเจ้าพ่อเพลงซีรีส์วายอยู่แล้วครับผมซึ่งเขาก็ให้เกียรติแล้วเรารู้สึกแบบ
ดวงดาวไม่เคยหายไป ครับ
ดีใจมากๆที่
ใช่ครับ ได้ร่วมงานกับพี่บอย
ได้ร่วมงานอ่าได้ร่วมงานกับพี่บอยซึ่งเราสองคนเนี่ย ได้ร้องเป็นเวอร์ชันของพวกเราเอง
ใช่ครับมีเวอร์ชั่นของเราสองคนด้วยให้ฉันเป็นเหมือนสายลม
ก็ เดี๋ยวได้ ให้ฉันเป็นดังแสงดาว
ที่ส่องแสงข้างดวงจันทร์
แม้ว่าในบางทีพอก่อน มันสูง
ครับ
ไม่ได้วอร์มเสียง
ใช่ครับ
นี่ครับแล้วก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามของพวกเรา
ครับ
สาม คนด้วย ก็มีแบบโซเชียลมีเดียครับ ไอจี
อืม
Twitter ครับ TikTok ครับ ก็ของผมใช้ชื่อเดียวหมดเลยครับ ก็คือ ไฮ สามหก underscore ครับ H A I I ครับ สามหก underscore ครับ ครับผม
ของผมก็มีแต่ Instagram ครับ
ครับ
ก็ C H A A I M underscore A I M C A ครับ
อืม เอ้ย Twitter อะ
Twitter อลงกรณ์จำชื่อไม่ได้ผมไม่ค่อยเล่น
ก็อลงกรณ์ search อลง
<laughs> อลงกรณ์
กรณ์ก็ขึ้น
ใช่ search
อลงกร
เออ
ว่าอลงกรณ์ก็ขึ้น
ณ์ก็ขึ้น ใช่ครับ
ครับผม
ก็สำหรับผมครับก็มีทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ไอ จี TikTok Twitter ครับก็เป็น B ครับ W X M underscore J J นะครับ
ติดตามซีรีส์เรื่องตรวนธรณีนะครับ ซึ่งจะ on เนี่ยทุกวันเสาร์ช่อง สาม นะครับ กด สามสิบสาม ตอน สี่ทุ่มสี่สิบ แล้วก็
สามารถดูย้อนหลังครับในเป็น
สามารถดูย้อนหลังได้ที่
เวอร์ชั่น
แบบ uncut นะครับ
ใช่
ที่ IQIYI
King อืม
ใช่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะ
ครับผม
ครับเจอกันนะ
ตอนเอ่อเวลาห้าทุ่มสิบใช่
ห้าทุ่มสิบ ครับผม
ครับ
ฝากด้วยครับ
ให้ฉันเป็นเหมือนสายลม ให้ฉันเป็นดังแสงดาวที่ส่องแสงข้างดวงจันทร์ แม้ว่าในบางทีบางครั้งแสงดาวอาจพ่ายแพ้ตะวัน แต่ดวงดาวบนฟ้าทุกดวง